ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ New Year ก็ได้มีโอกาสนะครับได้อัพวิดีโอคลิปลงใน YouTube นะครับ เรื่องหลากหลายคนนะครับได้เข้ามาถามผมว่า Facebook พี่ New Year คืออันจริงคืออันไหนนะครับ แล้วก็หลายคนที่ได้ปลอม Facebook ผมเยอะมากนะครับ แม้กระทั่ง Facebook Twitter แล้วก็ Instagram นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับมาอัพวิดีโอคลิปเพื่อมาบอกข้อเท็จจริงว่า Facebook ผมที่แท้จริงชื่ออะไรนะครับ เริ่มกรณีแรกเลยคือกรณี Facebook นะครับ Facebook ผมนะครับ ชื่อแรกเลยนะครับ ชื่อว่า New Year นะครับผม เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ New Year นะครับ P S G นะครับ คือชื่อนี้ครับผม นี่นะครับ New Year นะครับ P S G นะครับ แล้วอย่างบางกรณีเนี่ย เพื่อปลอมแปลงผมเนี่ยแบบเนียนมากอย่างกรณีล่าสุด ปลอมแปลงทั้งชื่อผมเนี่ย ชื่อ New Year P S G แบบนี้เด๊ะๆเลย แต่ไม่ใช่ของผม ถ้าเกิดเป็นของผมเนี่ย รูป list profile จะเป็นรูปที่ผมถ่ายรูปกับนักข่าวที่เขาสัมภาษณ์ผมอยู่นะครับ อันนั้นคือของจริง แล้วขอบอกว่าตอนนี้ Facebook เนี่ยผมเนี่ยของผมเนี่ยเลิกเล่นแล้ว เลิกเล่นแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ปิดนะครับ ก็เลยเปิดชั่วคราวทิ้งไว้เหมือนว่าเปิดทิ้งไว้ก็เป็นโฆษณาล้างหลากหลาย ถ้าเกิดว่าคนไหนเห็นก็จะได้เข้ามาแล้วก็จะรับรู้ว่าของผมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ของจริงเนี่ยจะมี friend ใน ไฮไฟว์ นะครับ ห้าพัน กว่าคน ไม่สามารถกด add friend แล้วก็ไม่สามารถกดรับเพื่อนได้แล้วนะครับ ถือว่ากรณีแรกเนี่ย Facebook ถือว่าเป็นอันเคลียร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอคนอื่นที่ไม่ใช่ชื่อนี้ หรือเป็นชื่อนี้ที่ปลอมแปลงแต่ไม่ได้รูปโปรไฟล์อย่างที่ผมพูดนะครับ ของแท้รูปโปรไฟล์เป็นรูปที่ถ่ายที่ผมถ่ายรูปรถที่ที่นักข่าวสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าผมไม่เล่น Facebook แล้ว ถ้าเกิดเห็นใครอัปเดตไม่ใช่ของผมนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับ คือกรณีที่ชื่อของผมเนี่ย หลากหลายคนก็จะถามว่าพี่นิวเยียร์ชื่ออะไรเบคนบอกว่าแบบปลอม Facebook ชื่อจิมมี่ ชื่อเฟิร์ส ชื่อบอล ชื่อออฟ ชื่ออะไรมากมายถมเถเลยนะครับ บางคนปลอมซะเนียนเลย มีการบอกว่าถ้าเกิดคุณเอ่อไม่หยุดปลอม Facebook ผมสักที ผมจะจะไม่อัพรูปลง Facebook ลง Instagram จริงๆแล้วเนี่ย Facebook ผมเลิกอัปเดตแล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ อ่า ต่อมานะครับ กรณี Twitter ครับ Twitter เนี่ยผมไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะครับ ก็นึกไว้เลยว่าผมไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวผม เพราะผมไม่เคยคิดที่จะสมัคร ไม่เคยคิดที่จะเล่น และอีกกรณีหนึ่งคือเพื่อนผมก็รู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่เล่น Twitter แต่สิ่งที่ผมเล่นนะตอนนี้ก็คือ Instagram ครับ Instagram นะครับ ชื่อผมมีชื่อนี้ครับ Instagram นะครับ ชื่อนี้ครับผม ชื่อ New Year นี่นะครับ New Year นะครับ underscore kitiwhut นะครับ อันนี้นะครับ New Year underscore kitiwhut ครับ นี่นะครับคือชื่อชื่อชื่ออันที่จริงของของของ Instagram ตัวจริงนะครับ คือชื่อนี้ถ้าเกิดเห็นคนอื่นที่เป็นปลอมแปลงชื่อ Instagram เนี่ย ก็จำไว้เลยว่าไม่ใช่ผม เพราะว่าหลากหลายคนที่ปลอม Facebook ทั้ง Instagram เนี่ยก็ถือว่าเยอะมาก ผมก็เลยจะออกมาชี้แจงทุกๆคนให้ทุกคนรับรู้ว่าผมเล่นเฉพาะ Instagram อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ Facebook ผมไม่เล่นแล้ว Twitter ผมไม่เล่นแล้ว แต่ว่า Facebook เนี่ยยังไม่ได้ปิด ยังเปิดทิ้งไว้ก็จะมีโฆษณาลางๆ แต่ผมไม่ได้เข้าไปอัปเดตอะไรเลย จะอัปเดตคือ Instagram เล่นทุกวันนะครับนั่นแหละครับ ถ้าเกิดมีใครสงสัยนะครับ หรือจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็เข้ามาคุยใน Instagram ได้เลยนะครับ ทิ้ง message หรือว่าเข้ามากดไลค์รูปได้เลยที่นี่นะครับ Instagram นะครับ ไอ จี นะครับ New Year underscore kitiwhut ครับผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ไขข้องใจในกรณีคนปลอมแปลง Facebook ผม Twitter แล้วก็ Instagram นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วชื่นชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชื่นชอบเนี่ยก็ก็กด X มุมขวาบนคือกดออกไปเลยนะครับ ยังไงก็มีอะไรก็สามารถติติงแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ